สบายดีเอฟซีเมื่อทุกคนเบราะว่าฝั่งไทยฝั่งล่ามื่อนี่มาพบกับซ่องบาวเตยม่อนี่บาดเตยผ้าพีผ้าน้องมาอยู่นี่สถานที่คือเรว่าหงเงแหบ้านพักเก่าเนาะที่อยู่อาริมามื่อนี่เขามาสิยาเนาะมาสิยาอยู่แถวเ,เนี่ยเข้ามาหจาจ้างสิยาสิยาต้นใหม่ใบหยาอย่ายงเนาะเพราะว่าเนื่อง,งจากว่าเขาปิดตัวลงเนื่องจากว่าโควิดเนาะโควิดสิบเก้าแพรบานนักแล้วก็ เลยปิดตัวลงโซคาวนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขามาพากันมาหาจางอนามัยเคียี้ีนะทุกคนเอาปติทิ่บยบรรยาการนอะกเคตนี้ให้ทุกคนเบิรงทุกคนันี้จะเป็นอะิมาเด้อหรือว่าบ้านพักแต่ก่อนนี่จะดังที่สุดอยู่ในเมืองสิงเพราะว่าจะมีชาวต่งางชาติหรือว่าฝรังรร่งเนาะเขามาเที่ยวส้มแล้วเดินยางเบิ่งวิธีชีวิตของสนเพาอาคาบอหรือว่าสนเพายาวหรือว่าอีเมียนเนี่ยนะทุกคน อยู่คี้จะมีสองส่วนเผาสามส่นเผาอยู่ไกลกันบรรยากาศเย็นดีทุกคนตื่มหน่อยนึงก็จะได้เปิดบริการแล้ช่วงนี้เอามาหับจางบริบัสหักบลบักหักซาตัดหย่าแต่ยังนาะทุกคนนี่ต้นใหม่งามงามเคเียอันนี้จะเป็นต้นมะกรอเนาะทุกคนขาขนาด ว่าเอาอนามัยเมียนทางยาทางยังอ,อ๋อล้วถือว่าสุดยอดเลยงามอยู่แล้วสบายสบายเลยทุกคนนี่เนาะทุกคนจะมีตน้นต้นมะก,กอรหรือว่าต้นเกาลัดแน่บ,บัตเตสูงไปบ้างเนาะเดี๋ยวบัตเตอร์สูงไปบ้าง สบายได้ฟังเสียงนกเสียงอย่างเนาะห่างบ้านพักตัวนี้ห่างจากตัวเม,มืองเมืองงห์ก็ประมาณหกเบอร์เจ็ดกิโลอะไรปนาหกกิโลไปกว่ากว่านีบัเตยให้ทุกคนเป็งต้นมากเกาลัดหรือว่ามะกอก,ก,กมันจะเป็นน้ำน้ำอยบนะานี้เนาะมะกอใหญ่ทุกคนต้นมันใหญ่ขนาดนอเน,นี่ยมีอายุป,ประมาณเก่าแก่เลยทุกคนสามสิบสี่สิบปีขึ้นไปคนละ ำเพราะว่าถือโบราณบาักถือทักษาไหวเนะาะใบตัดใหม่นี่จะมีตจะมีมะกรออ๋อลูกดกขนาดล้ายขนาดทุกคนเียที่บะกล่องโทรศัพท์บ่าเตยซุ่มไปบ่ได้เนาะใดนะใ้ทุกคนเห็นเลยรปะเขี้ยวเลย มันยังบวชุกดียังวุกแก่แท่เนาะดกขนาดจะเป็นตนมักกอกนะฮะก็จะยังอนุรักษาซาไว้ตนใหญ่ขนาด,นาดสองคนออบสามคนมนะยี่แจ้หัวโอนก็แม่เองอันนี้จะเป็นตนมักกอกนะนี่นี่กาฝากอีก มาสาสร์ขาขนาทุกคนเพียงแต่ว่าเาบลับบัดหักสาหยหญอีกหน่อยนึงก็อือว่าคักเลยบรรยากาศได้นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกออย่างเราทุกคนอันนี้กิ่งมันหักเราทุกคนฝนลมนะนี่มะกอมันจะเป็นนำน้ำเนาะนี่ยเป็นนำน้ำแบบไหนะ นี่เราทุกคนมาพักกานพัก,พกอาริมาในประเทศไทยไปทางเมเจอร์มี่เก่าห้องสิบห้องเนาะบรรยากาศดีๆเลยนะนเนี่ยเต็มๆเลยก็จะบัรบะวราบ้านหักษาแล้วก็จะเปิดให้ทุกคนมาบริการได้เนาะแต่ก่อนเศรต่างชาติหรือว่าฝารั่งคือป่ะตูว่าเบิ่งต้นนะมาเที่ยวก็บ,บ่นนะิภาเนาะจะต้องมาพักเช้าอยู่แถวนีกเก้เขต บ้านพักอลิมาแห้งนี่แล้วทุกคนดูก,ดกดโดกระดานพวกนี้รอสองโกนะ้งอันตอนนี้เขาจับกำลังเทียงกันอยู่อันสีดยาทุกคน <laughs> <laughs> บอร์เตย์มาถ่ายขี้ไปเอฟซี FC ทุกคนเบิง่งแต่ว่าตอนนี้เขาจับยังดึงสายทอ,อยังไม่แหล่ะนะ <laughs> โอ้บรรยากาศครับ จะมีหมู่บ้านอาคาเนาะติดอยู่นี่เลยทุกคนคือหมูบ่บ้านนำแดดแล้วก็คือบ้านอุดมสินก็คือบา้านยาวเนาะส่วนเทาอีเนียนอันนี้จะเป็นตดแปลกเลยทุกคนใหญ่ขนาดแสงจะสะทอดหน่อยนาะทุกคนตอนนี้เขากำลังดังไฟสีปิ่งปลาปิ่งปลาหมึกอย่งเนาะ เพราะว่าอาหารแซ่บเขาบอกเคยกินแล้วก็เขาไปหัจากได้เงินมากเขาเลยต้องมามาสื่อมากินหน่อยนึงเนะเพราะว่าบมมีโอกาสได้กินนะาะบมมีเงินคืนนนนนเอเปนคือเขาเจ้าอันนี้จะเป็นเพื่อนเก่าที่เขาเจ้าฮับแขกหรือว่าเป็นหานอาหารที่ตอนฮับแขกเศร้าต่างชาตยังที่ได้มาพักเศร้าบันพัดแห่งนี้นะนี่ทุกคนจะบัตเทศไทยเบิ้เงยนมันยังมีบาลัง เออมันยังมีอันหูภาพต,ต่างเกี่ยวเรื่องราวต่างๆที่เขาจะเขียนติดไวอยู่นี่นะทุกคนอย่าลืมนะผู้ใดข้ามาเบิ้งไหมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อ่าเป็นกำลังใจส่องบาดเต้านะนี่สุดเผายาวรือวยเมียนเนะาะเป็นบาดเขาจะไปก่อนจะถ่ายภับไว้แบบไหน จะเป็นแผนที่เข้าจจเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวตามธรรมชาติเราก็ไปแต่รามูบานเนะเราจะเป็นหูภาพเก่าเก้าเฮาเบิง่งบ่บ่คอยเห็นเระทุกคนเป็นส่วนเภาอาคารหรือว่านี่เราทุกคนตอนนี้เารากำลังเอาทอไปสีจแลนะ มากับในพานเฮามาเนี่มาทัาจ้างเขาจะสีดมาดทุ่งเนี่ยลทุกคนมาเนี่ยแห่งงานเฮ่าก็คือว่าคนหนึ่งถึออยู่สองสองแสนกีบแล้วทุกคนประมาณอันสองร้อยปลายสองร้อยปลายบาทหรือว่าสามร้อยเออมันจะได้ข่ขาวๆประมาณสี่ร้อยปลายบาททุกคนเอาหลีนกับสารเคมีเนาะไปหั้าจ้างมากเลย ยังง่างก่อคนหนึ่งถทีอยู่สองแสนไปเขาจะเก็บหางเออเขาจะเก็บเงินกันเนาะออกออกเงินกันมาสืบประมึกเลยก็ปิีงกินแข็งแรงนะาะหลังจากเขาเห็ดเวียกเมื่อเนื้อก็ต้องตอบแทนห่างกายเฮาเนาะเดี๋ยวนี้ขนาดทะยุ่งอยู่นี่เด้อทุกคนเป่าเยอะเป่าไฟเยอะอีกอีกสองสามหมื่นเจอกันที่พามงัวเนาะเขาจะได้ ta à, sẽ đẩy đường phang, đi hám ngua, đi xóc dừa, há kiếm thưa con. này, hai này ha, sẽ pìng táp, xay bánh này đấy. sẽ phú, pìng táp, xay kín thương này đấy. กินแบบง,ง่ายๆบ่จำเป็นใส่แต่ใส่ย,ยังเลยเอาสังกระสีนี่แหละทุกคนมาเมฮ์ดบอนปิีงปูป,ปิีงปลากิน Amazing Amazing อาหารเนาก็คือนี่มีปลา,ามีปลาหมึกเนาะเนี่จะเป็นปลาปลานิ่นนะปลานิ่นหล้กกวก็าปลาหมึกทุกคน ตอนนี้ป้าตีชิบิคั่วปลาก่อนเนาะเราก็แจ้งหน่อยค่อยมาถ่ายทุกคนเบื่อตอนเฮาปิ่งเฮายังเนาะทุกคนนี่ตอนนี้ไอ้ไมค์ไอ้ไมค์ก็เฮาก็เดินทางออกมาแล้วไปทับจากสิยาหนะ่อสิยาอยังบนท่านแล้วนี่เนาะทุกคนจะเป็นอันตกปลาเด้อยครับปิ่งแบบครั้ง,งแรกเ่าที่ได้กินปตาปิ่งแบบนี้นทุกคนถ้าเบริร์มาดูแลจะโพ้หัวเลยปิ่งปลาแบบว่าสุดยอดเลย เคยเห็นมาก่อนเราปิ้งปลาแบบนี้บางตัว่เคยได้กินอยู่เนาะปลาหมึกในเราทุกคนเคยกินต้มปลาหมึกต้มอยู่แต่ว่าพี่น้องขาเขาบางคนก็เคยกินแต่ว่าคนเอามีท่านาดีก็เคยได้กินอยู่แต่ว่าบางคนก็บอกเคยได้กินเนาะแบบว่าปลาหมึกแบบนี้ครั้งแรกบอสหน่อยไหมปลาหมึกในเด็กกินไหมบ่อสกินบ่เคยตัวโตเลยบอสกินบ่เคยกินนะเธอ เบอร์หน e ึ a a 1600, ่งเบอร์หนึ่งยี้มตูมแล้วก็จำเจียวเจียวสมแซ่บๆเนอให้กินเนอเคยเห็นดลายปิซซ่าเนาะจะนี่ไว้เนาะปิซซ่าปุ๊บจะขุยอันนี้นี่บ่ม่ปลาเมือกอันโนดปลาเมือกแล้วอันนี้นะโนตพี่น้องเอออันนี้จะเป็นโนดปลาเมือกอันนี้นะโล่หนึ่งหกสิบห้าพันอันนี้ก็คันไล่ไปเงินบาทก็คือเท่าไรจ้ะเบิงสิบบาทก็อัน bàn nên là 40 40 nó bên em bên em tôm xem xé đi Kinder đây này thả gắn sợi dưa con nè tất cho hau còn lém cái cháo súp gạo oh grab anh จะสุกแล้วเมือน,นี้เมารับโยน้ำพี่น้องอาคาที่พากันไปหับจานครับนี่เนาะประเทศสีน่านมานี่เนาะจะเป็นคนที่แตก่ก่อนในคุ้มเรื่องการท่องเทีย่ยวหรือว่าคนต่างชาติเข้ามาประเทศลาวแบบว่ามาท่องเทีย่ยวเคียงสุนภาวาคาเนาะจะเป็นสุนภาวาคาเนาะคนนี้นะภาษา,ค,าคิดเดียวเลย,ย <laughs> แตก่ก่อนได้ลองไปบอกบเหมือนกันนะแทนเทีย่ยวแต่แซ่ฮนะแซ่หน่แต่ละหมู่บ้านนะ่ะ นี่เนี่ยก็พีน่น้อยยาวเขาเห็ดแบบอันน่ะเนี่ยเอ็ดเจียเอ่อแบบอันบุฮ่านาะเจียเอ็ดเจียแบบบุฮ่าน,นี่นี่นี่เข่อาอากาอันน่นะเครื่องบานเอ็ดเครื่องบานน่ะอ่าในในกันอันน่ะปยัดคุ้มคเอ่อเรื่องเรื่องฮิตคอกยังเนาะแล้วจะมีแพทเทียนะจะยไอ้อออชุ่งลองเปิดมาเนาะเอออันนี้ในในแพทเทียนตัวน,นี้น่ะ เนี่ยข้าจะโยแปรทิศเนี่ยทิศตัวนี้นี่ยตั้มบานแต่ละบานเข็ดมือซิงเข็ดมือซิงอ่ะอาค่าลือกะณาเยาเนี่มีมดตัวนี้นอ๋อแต่ก่อนนี่เคยเดินทางในตั้งแต่คิวลุ่มเนาะนี่เออนี่คิวลุ่มแบบนี้แล้วก็เฮ็ดแบบอาณานักเที่ยวเข้าอันาณาประทัดขโมยเมื่อเดี๋ยวนี้ยังได้ยาภาษาอังกฤษเนี่ย ได้น้อยนึงอ่าลองไห้สบายดีกันเนา,ออาะร้องไห้แล้วก็ลองแบบว่าเชิญน,นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอีกมั้งเพราะว่าเดินในในเพิ่นเปิดป,ประเทศแล้วนะล<บ>ืมละเขาจะลืมแล้วเ <c oughs> <c oughs> นาะแต่ก่อนในสุดยอดเลยเด้อคนนี้นไปไปเนะาะเมื่ไหร่เที่ยวสิบแปดปีหรอเนาะไ่ได้เที่ยวสิบแปดปีนะหนึ่งจะว่าโควิดนี่เนาะเข้ามาเนาะเฮตไห้เศรษฐกษิจโอ้ยสดเศร้ากันไปกันมาก่อ น้ำของเคี่ยวที่เขามาก,ก็ยากตอนนี้เขากำลังปิ้นปลาอยู่นะทุกคนเป,นะป,ป็้นในผ้าน้องทุกคนเน้อนี่ยนะลาบป็นคนสวนเผาอาคาเป็้นในผ้านเขาจะว่าปลาหมึกบุกเคยกินจ้าเถอะบางคนก็เคยกินเนาะแต่ว่าแข็งแรกในชีวิตจะกินปลาหมึกคือเมื่อกี้ไอ้ไม่ก็เวาวนะนนี้แม่นยังเล่ายังบุกหัว่านี่จะเป็นโนดปลาหมึอกอยังเนาะ แต่ว่าสำหรับบาเต่เคยได้กินแล้วประเภทอาหารทะเลยังอ่บรรยากาศดีเนาะทุกคนโอ้ลิงต้นหม่ไปหย่าล่มหัดเย็นๆยามแรงแบบนี้นีน่เนาะทุกคนปลาเขาก็สุกแล้วตอนนี้เขากำลังงานสีซอยอันนี้เป็้นครึ่งใน้ง่วเนานะงัวนขนานไหนพ้านเทนะ่าไห่เดีย <laughs> อ๋อยามกขา,กาจะได้ สดหน่อยแทมอืม,อมคือมาคือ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 อ่ะอืมไม่จ้ำเพราะว่าตอนนี้ปลาเขาก็บับุกแล้วครับอันเครื่องในงวดตอนนี้เรากำลังตบปลาหมึอกอยู่แล้วทุกคนมีนักจาาเขาเฮ็ดเวียดไม่เมื่อแล้วก็พาก,กันกินเขามาเชียเดนพร้าโยเฮือนพักอาริมา อายุหน่อยน่าเนี่ยนะตอนนี้เขาก็สิยาแล้วของกินกับพอดีซุกทุกคนนี่ฝนก็ตกมาแล้วตอนนี้บรรยากาศคักๆตอนนี้กำลังดึงสายทอยอยู่เฮ้ยดีชานั่น bên cả đi nào tất cả này khi nào là bác khám phá mới là Một hiện đây haha hahaha ít 3000000 chơi cá nó ham go thao nè mua bao thao 2000000 này sẽ được ô tô

นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็อาหารข้าก็เหลื่อมสุกแล้วย่างแต่ปลาเมือกใชเนาะน,นี่พอครัวข้าก็ทะยุง่งเหลื่อมจัดแจงอาหารสถานทีเกมกินข้าวแล้วตอนนี้พาาเพราะว่าข้าก็ซีดยายั้งแล้วเมื่อไหร่เนาะตอนนี้อยู่เบื้องหันข้างนอกเบื้องนอกค่ะเนานะตอนนี้กำลังเมียนทออยู่โหน้าเป๊วอยู่ละลากรได้เงินเดือเดเนาะ <c oughs> เนี่ยกำลังเมี่ยนทอเมี่ยนยังอย,งอยงู่แล้วก็เข้าส่วนเฮากับผากันแปลงกินกนละเมี่ยนพระเข่าไอตั้งพระเขานะ่าเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮารอถาแต่ปลาเมึกแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็หิวเขาลอผ้ากันกิน้งเขากันนี่อันนี้แอนแม่เขาเนาะในผ้านี่ในผ้า,นะานะอันนี้อ,อะเพลเนาะอันนั้นไอซื้อเยอะมากอันนี้ในน้ำตัวได้ คนัวอันนี้อันนี้อนี้พดเท่านะอัน,นเ,อเ,อเอาเอาเอาตีนไรจ้ไกป่ปล่พอันุ้อันราค้าอันนี้นะตัวอันนี้จะเป็น,นหนังเครือนน่องในงัวจำเจพิฟอดอ่า นหนจะยุ S <S <y> <ify> ่งซ like bon ิมกอนเอาเอาซีบมเด้อแซ่บหรือว่าแซบแซบคือคืนี่ตัวป้าทดลองกินป้าจมาเน่กบเนาะโอเคโอเคย่หลัยนเด็ดไรละเนี่ยท่านเลยนนะ ปามเลอนะรหลายรอเลยลูกอือหะกาบเลดาอีกประมาณสอมมือจะได้ขึ้นไปลายว่ทุกคนไปหากินแล้วก็เอาไม้ตอกมาใส่ในโคเฮนนะนี่นะเอาเอาไะไรเห็ดกัมาีิกินแล้วเขาดีแบโอ้แล้ว เราเราคาบาทราคาเมืองสิงเมมงงนอะ <g it> <g it> ขึ้นมาบุญหน่ะอยากกินอ่ะนะราคาเมืองสิงเนี่ยต่อมาเมืองสิงเนอะขั้นมาเมืองสิงว่าเด็กินราคาเมืองสิงแปลว่ามา <g it> บ่ฮอดเบุญหนึ่งเนาะไอ้แม่ห้าวก็บเคยกินปลาหมึกเคย <g it> <g it> แล้วก็อัพเทลาห้าวก็บเคยกินปลาหมึกจ้าเคยเนาะเบุญหนึ่งใช่ซิมไปครั้งแรกในชีวิตที่เด็กกินปลาหมึกแล้วก็ <g it>

พรว่ามันยุคเกียน้องน่าเบลเบส่วนเนี้ยก๊กใหม่ใหญ่ยังมีไร้าลย่สั่ไง่เกสือใส่ลลายบัวร่คือบัวไรกันนะประเดี๋จะเป็นหนองบัวไร่บ่อนี

ม่เฮดเบยกสามหมื่นสี่มื่แต่เงินประมาณหกลอยหกอยแปดบาทหกลอยนะทุกคนนี่ก็อันเจ็ดอยู่ในมาป้อดิเดีได้ทางเชนี่นะปลาเมืกนี่ เป็ดปลามึกนี่ยๆไอ้ไหมอันนี้อะไปลามึกปลาหมึกมีชอนะเออๆความเคือทพ่ชัตเวะคือ่เอหมาแข่งแรงนาวโดัปลามึกนี่คือว่าบ่แม่ปลาหมึกได้ิ้นนวดมาเนาะเนี่ยอืแซ่บอร่อยดีอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยเจ็บก่อนตุ้มาเบ คอเสียบเห็นแบบนี้เสียบนี่ลองสิเบิองไม่จำเจียกทีฟูดไงไม่ผู้ชายเจียกน้ำตาไหกระโดดเพราะว่าแต่ก่อนมันบ่มีอันเขาเจ้าทะเลบ่ได้มาฮอดเนาะเดี๋ยวนี้แบบว่าเศรษฐกิจมันพัฒนาไปไกลแล้วเหลืองอาหารทะเลมันก็เริ่มมาฮอดมาถึงแล้วเอมาบุ้เดิเมื่อไหร่ตลาดยังก็ตลาดเยอะแต่ก่อนมีแต่คนในเมืองเนาะแด่กินแบบว่าประเภทอาหารทะเลบ่กุ้ง ปลาหมึกบ่อเ่ยมีแต่อยู่ในเมืองอยู่ไกลมนเอามามาก่อมาอะเน่เน่เออเออชิมเอาอาเพรเน่บอกเคยกินด้เเธอเน่ขังทะเลปลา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 ะปลาหมึกอาหารทะเลเข้ามาปลาทะเลปลาทะเลเนาะรออันนี้แล้เป็นอาคาเนาะขอดีแล้ขอดีเออเออบอกไปได้เออทะเลทะเล อร่อยอร่อยเียอ่าอะไรอะไรอาเป็นเหล่าาก่อนเอ็นมาตุกคนเป็นเหล่าขาวมือสิงยั็อย่างงี้ึ้นมาเปลี่ยนอะไระจะไโดนอะแล้วพัดาอยสมบาอเมาบก่าิเนือนติดโดนอะไรปุ่มมึงกันน้นาเกเลี่ยนอะไรเกอะ้าเก่าเลาแบี้ยดงว่าเพลเลเรป่าบนเาหรสนุกใไรอยู่นะ เล็กเด็กินรอยู่เอาเด็ธรรมชาติแล้วนี่เเอาพัฒนามาเอาลเบี้ยมาานี้นะาเยนีจัดรจเเบียนี่ใหญ่โออนะเจ้าสิโฟสซาหลับมัดสุดอดเลนี่นี่าย่ออุยุ่งี

ได็กคนเป็นปลาหมึกกินอยู่แบบอมนะ้อหอยสักิอยู่อารมาเราธรรมชาติขับขนาดอก่มอออยักเออออะตองกินหนอนอาการตุ่าอาสียบานข้อหอล่อตมาอับันงอยไม่หรอกขัือัอหักอัอนไอป่มออยัอออากากออสอยะทะัอด็กเองไ มายาวล้ตม่าเอ็บยาวปุ๊าคือเมื่อเทะดาเว่าอันน่ะจะมาปั้มเบเนี่ยออจาใไ้ม์มนคือหูแล้วก็ดิงเนี่ยเนี่ยขวามาแล้วออจจากชลี่โอ้โหเบเอ้นึกยอเนี่ยอีมนเอันเยมานเจ๊มงเอานึ้อมันมันนึกอนมันเจ๊ กินอะไรร้านเนี่ยไอไหมไอไปลามึกนี่ปลามึกกินอะไรร้โอลดหน่่จวปลาหมึกมืนจะปลาหมมีอย่างไรวะยดตัวยักครแลว่ากสิดยอดแล้วสดยอดตวยกษเรียนี่ยคือไยสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาพบกันใหม่ในคลิปหน้าหากว่าผู้ได้มาคลิปไปก็ ก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจท่องบอกเตยสารคิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายบอกเตยขอกิ้นข่าก่อน